สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเหลืออีก ประมาณ สอง วันเลขก็จะออกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาบอก ซ้ำเติมคือครั้งที่แล้วผมให้ไปแล้วแต่มาบอก กันอีกครั้งหนึ่งเพื่อเตือนความจำ เพราะเลขที่ผมให้นั้นเป็นเลขที่น้อยชุดมาก ถ้าผิดผมก็ผิดด้วยถ้าถูก ก็ผมก็ถูกด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะบอกเลขกันนั้นผมก็ ขอบอกไว้ก่อนว่าวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอ แนวทาง ตัวเลขในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อ่ะเลขที่ผมจะบอกให้ก็คือ เลขเดิมๆครับตอกย้ำกันเฉยๆกันลืม วันนี้ก็ อ่ะวิ่งสี่นะ สี่ เช่นเคย สองตัวนี้ก็จะเป็น สี่ สาม แล้วก็ ห้าสี่ ห้าสี่ แล้วก็จะมีอะไรกัน ห้าสาม เท่านี้แหละครับ สามตัวก็ ห้า สี่สาม ในวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ นี่วิ่งนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ พบกันใหม่ งวดต่อไป